ต่อไปนะคะ ข้อนี้ นักเรียนหาสามเหลี่ยมเจอไหมคะสองรูปนะคะ รูปแรกสามเหลี่ยมรูปเล็กน่าจะหาเจอก็คือรูปนี้ สีเขียวๆที่ครูวาดให้แบบนี้ อันนี้คือสามเหลี่ยมรูปเล็ก ครูขอยกสามเหลี่ยมรูปเล็กลงมาเขียนด้านล่างนะคะ ข้างบนเป็น A ข้างล่างเป็น D AD ยาว 4 หน่วยค่ะ แล้วก็ขวาล่างเป็นมุม E DE ยาว 7 หน่วยนะคะ แล้วก็ AE ยาว Y หน่วยนะคะ ใส่ด้านให้เรียบร้อย ใส่มุมให้เรียบร้อยเนาะ เวลายกมา สิ่งสำคัญคือเวลานักเรียนเจอภาพที่เขาซ้อนกันแบบนี้ค่ะ ให้นักเรียนแยกรูปให้ได้ก่อน ถ้าแยกรูปได้นักเรียนก็จะทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ต่อไปค่ะ อีกรูปหนึ่งรูปใหญ่ สามเหลี่ยมรูปใหญ่อยู่ตรงไหนล่ะ สามเหลี่ยมรูปใหญ่คือทั้งหมดนี้นะคะ สีเขียวๆนี้คือสามเหลี่ยมรูปใหญ่ ดังนั้นครูยกสามเหลี่ยมรูปใหญ่ลงมาเขียน ใส่มุมนะคะ ข้างบนเป็น A ล่างซ้ายเป็น B ล่างขวาเป็น C ค่ะ ทีนี้หาความยาวด้าน AB AB คือจาก A ถึง B ถ้าจาก A ถึง D ยาว 4 ถ้าจาก D ถึง B ยาว x ดังนั้นจาก A ถึง B ก็ต้องยาว x บวก 4 นะคะ ต่อไปค่ะ หาความยาวด้าน AC จาก A ถึง E ยาว y จาก E ถึง C ยาว 5 ดังนั้นถ้าทั้งหมดเลยจาก A ถึง C ก็ต้องเป็น y บวก 5 นะคะ ต่อไปเป็น BC BC เป็น 14 อันนี้ไม่ยาก พอได้แบบนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องมาจับคู่ด้านที่สมในกัน จากภาพเห็นไหม มีสัญลักษณ์ค่ะ ก็คือเส้นขนาน เส้นขนานกันก็คือด้านที่สมในกัน ดังนั้นเราได้คู่แรกเลย ก็คือ DE กับ BC ค่ะ ต่อไปค่ะ อีกเทคนิคนึงก็คือว่า ด้านไหนที่เขาซ้อนกันอยู่ ก็คือด้านที่สมในกัน AD เนี่ยเขาเคยซ้อนกับ AB อยู่ เห็นไหมคะ ดังนั้น AD กับ AB ก็สมในกัน ด้านคู่สุดท้ายที่เขาซ้อนกันอยู่เหมือนกัน ก็คือ AE กับ AC นะคะ ได้แบบนี้แล้ว ให้นักเรียนวนค่ะ ข้อนี้ไม่ได้บอกมาว่าอ่านว่าอะไร นักเรียนวนเองเลยก็ได้ อาจจะเป็นเหลืองเขียวฟ้าก็จะวนฝั่งอย่างนี้ เล็กเป็นเหลืองเขียวฟ้า ใหญ่ก็ต้องเป็นเหลืองเขียวฟ้าเหมือนกัน วนเหมือนกันนะคะ ข้อนี้ให้หา x กับ y x กับ y ก็มีอยู่ทั้งสองรูป ดังนั้นแล้วแต่นักเรียนได้เลย นักเรียนสังเกตเห็นนะ x บวก4กับ y บวก5เนี่ยมันดูยากๆ มีตัวเลขกับตัวแปรที่บวกกันอยู่ เทคนิคก็คือให้เอาด้านพวกนี้ไว้เป็นตัวเศษ ดังนั้นครูจะเอารูปใหญ่ขึ้นก่อนนะคะ เริ่มด้วยคู่สีเหลืองแล้วกันเนาะ สีเหลืองก็คือ AB ส่วนด้วย AD เท่ากับ BC ส่วนด้วย DE เท่ากับ CA ส่วนด้วย EA นะคะ AB ค่ะเป็น x บวก4ส่วนด้วย AD ก็คือ4เท่ากับ BC เป็น14ส่วนด้วย DE เป็น7เท่ากับ CA เป็น y บวก5ส่วน EA ก็เป็น y ต่อไปค่ะหาค่า x ก่อนเนาะคู่ไหนนะที่มี x ก็คือคู่แรกนั่นเองอัตราส่วนแรกนะคะยกมา x บวก4ส่วน4เท่ากับคู่ที่มีตัวเลขสมบูรณ์ก็คือ14ส่วน7สังเกตว่าหลายๆครั้งที่ครูสอนมีนักเรียนเข้าใจผิดหลายคนก็คือพอนักเรียนเห็นเลขแบบนี้ค่ะหนูจะเอา4ไปตัดกันเลยซึ่งทำแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเส้นเศษส่วนที่เขาลากอยู่นั้นเป็นเส้นเศษส่วนยาว4ตัวล่างเนี่ยถ้าแยกออกไปแล้วจะต้องหารทั้ง x และหารทั้ง4แต่ถ้านักเรียนตัดแบบเมื่อกี้นั่นหมายความว่าหนูเอา4ตัวล่างไปหารแค่4ตัวบนแล้วหมดไปเลยยังไม่ทันได้หาร x เลยนะคะดังนั้นตัดไม่ได้นะคะแต่ทางขวามีตัวเลขก็คือเป็น14อยู่เป็นตัวเศษ1ตัว7เป็นตัวส่วน1ตัวแบบนี้ตัดได้7 1 7 7 2 14ได้แบบนี้นะคะครูก็จะดึงลงมาก่อนก็กลายเป็น x บวก4ส่วน4เท่ากับเศษ2ส่วน1ได้2จากนั้นครูกำจัดเลข4ตัวส่วนวิธีการคือในเมื่อเขาหารอยู่เราก็แค่นำเขาไปคูณทั้งสองข้างทีเนี้ยตัดได้แล้ว4 1 4 4 1 4แบบนี้ตัดได้เหลือ x บวก4ค่ะเท่ากับ2คูณ4เป็น8จากนั้น x บวกกับ4อยู่ต้องการหาค่า x ก็กำจัด4บวกอยู่ก็ต้องเอาไปลบ4ทั้งสองข้างก็จะได้เป็น x เท่ากับ4หน่วยนะคะต่อไปต้องการหาค่า y บ้างก็ยกคู่สุดท้ายที่มี y มานะคะ y บวก5ส่วน y เท่ากับ เอาคู่ที่สมบูรณ์คือ 14 ส่วน 7 มา ตัด 7 กับ 14 7 1 7 7 2 14 ซะก่อน เสร็จแล้วเราต้องการคูณ y ทั้งสองข้างเพื่ออะไร เพื่อกำจัด y ที่เป็นตัวส่วน เราเอา y ไปตัดกับ y ที่เป็นตัวเศษเลยไม่ได้นะคะ เหมือนเมื่อกี้ที่ 4 ตัดกันไม่ได้ ดังนั้นใช้การคูณทั้งสองข้าง พอคูณทั้งสองข้างแล้วตัดได้แล้ว y 1 y y 1 y ตัดเลย y บวก 5 เท่ากับ เมื่อกี้ตัด 14 กับ 7 ได้เศษ 2 ส่วน 1 เศษ 2 ส่วน 1 ก็คือ 2 2 คูณ y ก็จะได้เป็น 2y สิ่งที่นักเรียนต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ข้อนี้มีตัวแปรทั้งสองฝั่ง เราต้องทำให้ตัวแปรไปอยู่ฝั่งเดียวกัน ครูจะเอา y ไปหา 2y ก็ลบด้วย y ทั้งสองข้าง y ลบ y หมดไปเหลือ 5 ค่ะ เท่ากับ 2y ลบ y เหลือ y ดังนั้น y เท่ากับ 5 หน่วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ข้อ 8